มั่นใจในพระธรรมคือหลักเกณฑ์หลักการที่บุคคลที่จะพัฒนาตนเองเข้าถึงธรรมอันนี้จนหลุดพ้นแล้วมาสอนเรามั่นใจในพระสงฆ์คือกลุ่มชนผู้ได้ประพฤติปฏิบัติตามหลักเกณฑ์หลักการอันนี้จนทำตนเองให้พ้นไปจากทุกข์ได้ เมื่อมีศรัทธามั่นใจอย่างนี้ มีศีลควบคุมใจ ไม่ก้มหัวให้แก่ความชั่วไม่ก้มหัวให้แก่ความบาป มีจาคะสลัดจาคะตัวนี้ไม่ได้หมายความว่าบริจาคทานอย่างเดียวนะ ถ้าอย่างนั้นคนจนจะเป็นพระอริยเจ้าได้อย่างไร จาคะอันนี้มาจากภาษาบาลีว่าจาโคแปลว่าสลัดทิ้งปฏินิสคาสลัดคืนมุตติเป็นการปล่อยอนารโย ไม่มีที่ตั้งอยู่แห่งความชั่วร้ายทั้งหลาย อยากจะรู้ว่าจาคะของท่านมีแค่ไหนสอบดูได้ เวลากลับบ้านเมื่อเฮือน เกิดพอเจ้าเฮือนอยู่บ้าน ยิงแขวก็ซาไฟตีหนายักหนาม่านโพนมาแล้วสูเจ้าตอนบุญบสันบางคนไปเอาบุญวัดน้องแว้งวัดหลวงผมหาบุญเซ่มาแล้วไปยังจังบนนอนอยู่วัดคนไปยังโดนแท้บสัน ลองมาดูบาด คันวู้ วู้ขึ้นในใจ หายตาตาขึ้นมันจะบอกว่าให้แม่แกบอกไปปฏิบัติธรรมอยู่มาได้อยู่ว่าสันยักษ์ฉีนี่ขึ้นบ้านบันไปพ่อยักษ์โคโนอยู่เฮือนบาทเนี่ย ลูกยักษ์หลานยักษ์สิให้สนั่นปันเพื่อนโคกกระบาศาสตร์กระเบือจะปิวว่อนเลยเห็นบ่นั่น แต่ถ้ามีจาคะสลัดทิ้ง ทั้งคุณให้เป็นยักษ์ทั้งนี้ยิ้มเป็นเทวดาไปโอ้ยจะเป็นข่อยขึ้นหอดเจ้า ข่อยเอาบุญมาฝากเจ้าข่อยขึ้นฮอดขึ้นฮอดข่อยบ่ให้น้ำเจ้าดอกเจ้าอย่าให้มันหอนไฟใหม่ใจสาธุเจ้าได้บุญน้ำหลายๆเด้อ ยิ้ม ยักษ์ตายโหลดยักษ์ยักษ์ย่านยิ้มยักษ์ในกลัวยิ้มนะ ทั้งนี้ยิ้มไปยักษ์ตาย ขันให้ใช่กันเลยระวังให้ดีๆบ่เนี่ยยักษ์ขี้นี่กับยักษ์โคโน่สิพอกัน โคกระบากตากระเบือสิปิวันเอาให้ดีๆนะขากลับไปนั่นแสดงว่าบ่มีได้ดีๆขางเหล่าเสแอนกลางเมื่อเฮิน อันนี้เป็นเครื่องวัดจาคะปัญญารู้เท่าทันจิตใจสรุปแล้ว ธรรมะสี่ประการศรัทธาศีลจาคะปัญญา หมายความว่ามั่นใจ ควบคุมใจ ปลดปล่อยใจ รู้เท่าทันใจตนเอง เมื่อมีคุณธรรมสี่ประการนี้อวินิปาตธรรมโมไม่มีทางที่จะตกต่ำโกรธแค่ไหนเคยโกรธเป็นชั่วโมงจะเหลืออยู่5 นาที เคย ด่าเคยป้อยจิตใจจะเปลี่ยนแปลง ไม่มีทางก้มหัวให้แก่ความชั่วไม่ตกนรกนรกคือความเร่าร้อนใจทีนี้ทำสี่ประการนี้ยังเรียกชื่อมันว่าแว่น แวนซองหนาเบิ่งหูเห็นถนัด บ่ฮอนเห็นสาญาเพศผีสางหาย สัทธาสินจาข้าพองปัญญานี่เป็นแวน เงาสวดีและหายใจเจ้าสิซองเห็นเอาธรรมสี่ประการนี้ส่องเข้าไปในใจสิเห็นเพศเห็นผี เห็นอสุรกายเห็นมนุษย์เห็นเทวดา จึงบอกว่าแว่นที่ส่องหน้าเห็นแต่หน้า สัทธาสินจาคะ ปัญญาพอง ปัญญานี่คือแวนเงาสวดีและหายใจเจ้าสิส่องเห็นไปถึงบ้าน พ่อบ้านโกที่นู่นเอาปัญญาส่องเข้ามาในใจ ขันเฮาจะหายของยักษ์เกิดเลยตัวนี่นั่นมันเห็นเงายักษ์อยู่ในใจ ขันเพิ่นหายวื้อวื้อมาเข้าหายขึ้นนั่น เห็นเงายักษ์ คือเอาปัญญาเป็นแว่นเอาจาคะสลัดยักษ์ออกไป เพิ่นบอกว่าพระพุทธเจ้าเรียกว่าธรรมทาโซธรรมปริยายโย เราจะกล่าวปริยายแห่งพระธรรมอันเป็นเปรียบเสมือนแว่น ธรรมทาโสธรรมอันเป็นแว่นเป็นกระจก ส่องดูธรรม หลังจากนั้นบอกว่าอากังคมนาอัตนาวะอัตนังพยากเรยะเธอสามารถที่จะพยากรณ์ตนเองอ่านตนเองออกบอกตนเองได้ใช้ตนเองฟัง เธอสามารถจะรู้ว่าตนเองพ้นจากการตกนรกพ้นจากเปรตพ้นจากอสุรกายสัตว์เดรัจฉานได้ โดยอาศัยธรรมสี่ประการนี้ส่องเข้าไป ว่าในนี้ยังมีเปรตไหมยังมีนรกไหมยังมีอสุรกายไหมยังมีสัตว์เดรัจฉานไหม เวลาใดเราโลภมากเกินไปปัญญามีส่องไปเห็นเปรต เห็นบอกเป็นเหตุผีเพจทองยังไงปากน้อยๆดูดเป็นไดกับพ่อเพจมือย่าอยู่ผียอมไปดึงเอาหัวเอาข้วยบ้านอื่นความโลภเป็นเปรต เปรตเกิดอยู่ในวัดในต้นโพเปรตอยู่เลาะลัดใต้ เพราะไม่มีธรรมเหล่านี้เพจก็เกิดมาจังหันมันสอนอย่างดีๆจับยักสิของเจ้าของเอาเมื่อกินบ้านกินเฮือนเอาไปฝากลูกฝากโตบ่มีธรรมที่ส่องดูเปรตถ้ามีจาคะ มีปัญญาผีเพจพ่วงจะเกิดตัวนี้โลภไม่รู้จักพอนั้นเป็นเปรตเวลาใดโกรธขึ้นมาเป็นยักษ์เวลาใดเร่าร้อนจิตใจด้วยอันใดก็ตามเมื่อนั้นเราก็ตกนรก เมื่อใดจิตใจเราโง่เหมือนกับไม่รู้จักรับผิดชอบใดก็เป็นสัตว์เดรัจฉานตีลัจฉานโนแปลว่าขวางจิตใจขวงศีลขวงธรรมส่องปัญญาลงมาเห็นชัดเจนอ๋อเฮาเนี่ยมันขวงละตัว พอเห็นนั้นถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้ พ้นจากนรกพ้นจากเปรตพ้นจากอสุรกายดักสัตว์เดรัจฉานอวินิปาตธรรมโมไม่ตกต่ำนิยโตเที่ยงแท้สัมโพธิปรายโน เพราะเหตุนั้นธรรมะอันนี้ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าอาทียติสาลมิเทวอัตโน ย่อมถือเอาแก่นสารแห่งตนในชีวิตนี้ไว้ได้โดยแท้ อาตมาได้กล่าวธรรมิกถามานี้สมควรแก่เวลา ก็คงจะต้องยุติลงท่านทั้งหลายได้สร้างขันติบารมีความอดกลั้นอดทนนั่งฟังด้วยความเจ็บปวดรวดร้าวก็ขอให้อานิสงส์เจตนาขันติธรรมบารมีธรรมนั้นจงย้อนกลับคืนไป เกิดในจิตในใจเป็นอุปนิสัยเข้าไปในจิตในใจท่านให้กลายเป็นบารมีที่อบรมบ่มต่อไปส่งจิตใจท่านทั้งหลายให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นรัตนตยานุภาเวนะ อนุภาพแห่งพระรัตนตรัยรัตนตยาเตสสา ด้วยเดชแห่งพระรัตนตรัยกตบุญญานุภาเวนะอนุภาพแห่งบุญญาบารมีคุณงามความดีที่ท่านทั้งหลายได้สั่งสมได้อบรมได้กระทำมา ในอดีตจนถึงปัจจุบันเก็บเล็กผสมน้อยร้อยรัดมาเป็นพุ่มเป็นพวงจงรวบรวมกันเป็นอริยญาณธรรมเป็นสัมมาทิฏฐิอันถูกต้องที่จะนำจิตใจของท่านให้ออกเสียจากทุกข์ ขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้เจริญด้วยทรัพย์ยศไมตรีจิตมิตรภาพพร้อมทั้งความรักอันอบอุ่นในครอบครัวในสังคมในสายงานในลูกในหลานสุดท้ายไซ ขอพระธรรมอันประเสริฐของพระศาสดาสทาสินจาคะปัญญาจงหยั่งรากฝังลึกสู่ก้นบึ้งแห่งหัวใจท่านทั้งหลายอย่างงอดแง่นคลอนแคลนมีแต่ความสะอาดสว่างสงบพบแต่ความบริสุทธิ์และสดใส เสกชีวิตของท่านทั้งหลายให้โชติช่วงดังดวงไฟ ส่องทางไปจนถึงซึ่งความดับลงแห่งความทุกข์ปัญหาในชีวิตปัญหาในครอบครัวปัญหาในหัวใจหมดไปสิ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ